เจ้าท่าอยุธยาประกาศขอให้ชาวเรือหลีกเลี่ยงหรือว่าระมัดระวังเป็นพิเศษในการเดินเรือนะครับหลังจากที่เกิดเหตุเรืออับปางที่บริเวณสามแยกวิทยาลัยการต่อเรืออยุธยาเบื้องต้นทุกคนนั้นปลอดภัยดีครับ นายพีรธรนาคสุขผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาอยุธยาท่านเปิดเผยนะครับว่าเมื่อวานนี้บริเวณแม่น้ำป่าสักสามแยกวิทยาลัยเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมการต่อเรือพระนครศรีอยุธยาเกิดเหตุเรืออับปางชื่อว่าเรือแสงเทียนลากจูงหนึ่งสี่นะครับสาเหตุก็พบว่าเรือยนต์ดันลากจูงนั้นเป็นเรือกระเตงข้างพอเดินเรือมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นช่วงโค้งของแม่น้ำป่าสักเรือก็พยายามที่จะเข้าโค้งแต่ว่าเสียการทรงตัวนะครับแล้วก็จมลงแต่ว่ายังโชคดีนะครับที่ลูกเรือทุกคนนั้นปลอดภัยครับหลังจากเกิดเหตุเจ้าท่าก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่พร้อมกับเรือยนต์ตรวจการหนึ่งแปดหกเข้าควบคุมการสัญจรทางน้ำต่อมานักประดาน้ำพื้นบ้านที่ชำนาญการล่องน้ำจึงได้ดำน้ำลงไปผูกเชือกสามเส้นไว้ที่บริเวณหัวแม่แม่ย่านางเรือนะครับตรงหัวเรือเพื่อที่จะนำเรือยนต์สามลำเนี่ยดึงเชือกทั้งสามเส้นกระเตงเรือให้ออกพ้นล่องน้ำมาไว้ที่ริมตลิ่งแทนนะครับ